พี่หลุยสังเกตดูไหมพักเนี้ยน้องบอลตั๊ก บริบูรณ์อารมณ์ดีผิดปกติยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหพลิ้วไหวดังสายน้ำเลยเดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรเขาอะ
อารมณ์ไม่ดีได้ไงพี่ มีความสุขไงติดเที่ยว
เอาอีกแล้วทำไมไม่เลิกอำน้องสักทีเนี้ย
ติดเที่ยวพาครอบครัวไปเมืองจีนบ้างล่ะไปเที่ยวทะเลไปไหนตัวไหนไงพี่นุ้ย
โอ้ถ่ายรูปลงไอจีเหรอ
อ้าวใช่ไงไปเที่ยวจีนก็ถ่ายรูปนะพาไปกินข้าวก็ถ่ายรูปแต่แปลกไปเที่ยวหมอนวดมันไม่ถ่ายรูปลงไอจีมั้งวะ
ไม่มันต้องรออัพโหลดอยู่ในกล้องใหญ่ด้วย
อ๋อกล้องที่เขาถือนะ
ในนั้นแหละ
โอ้ถึงว่าไม่วางกล้องไม่หูไม่โอ้โหเก็บแอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วน้องพี่หลุย
เฮ้ย ใหญ่ไปพลิกไว้
บอกได้คำเดียวว่า อยากให้เป็นชีวิตจริงอยากให้เป็นชีวิตจริง
สงสารเด็กแล้วนะ
เฮ้ยสงสารอะไร
โอ้ถ้าเป็น
เด็กอะไรน้องแฟนใหม่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั๊กพูดดีๆนะแล้วเอลซี่อะ
ส่งกลับไทยใหญ่ไปแล้วพูดเยอะไปหน่อย
ส่งกลับไปแล้วเหรอ
ส่งกลับไปแล้วอาจารย์นุ้ย
นี่มา3 คนเลย
ถูกต้องฮะ
แล้วคนไหนบิลีฟอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
เขาแฟนเขา
แฟนใหม่ผมอาจารย์
เลิกคนเดียวแต่ได้กลับคืนมา3 คน ขาวโบ๊ะขนาดนี้เลยเนี่ย
อาจารย์สามชาติ
ประเทศไหน
แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อมิมูนะคะไม่ใช่มูมิฉันเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ อินเดียได้รู้จักนะคะ
안녕하세요 하나입니다. 하나나카สวัสดีค่ะทุกคนเป็นคนเกาหลีนะคะ
เกาหลีหน้า
สวัสดีค่ะฉันชื่อตู้ฮู้
ชื่ออะไรอะไรตู้ฮู้ โอ้คนอะไรชื่อตู้ฮู้
ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะทำไมคนนี้มีแต่ตู้ฮู้ตู้ฮู้อ่ะ ไหนจีนเหรอ
จีนคนจีน
คนจีน
บทนี้ทำไมไม่ให้พี่หลุยเขาเล่นวะ
พี่นุ้ยจริงๆอะที่ประชุมบทอะเป็นของพี่หลุย แต่เขาค้านผมขอเล่นเอง
ไปเปลี่ยนทำไมอะตั้งจริงๆอะ3 คนนี้ต้องเป็นแฟนพี่หลุยนะ
น้องๆเขาไม่ชอบพี่หลุยฮะ
ทำไมอะ
พี่หลุยเขาติดสกปรกครับผมเฮ้ยชอบไหมชอบไหม
เขาไม่แปรงฟันไม่ใช่หรอ
เห็นป่ะ
อาชีพปากเหม็นๆนะฮะ ใช่พี่ใช่ปะ
กูเอง
ลุงเองผมเอง
พี่หลุยเนี่ยคือเขาไม่เก่งภาษา
3 ประเทศเลยนะ
โอ้โห
3 ภาษาเลยนะ
3 ชาติเลยฮะจานจ๋า
เอาไหนลองคุยให้ดูดิ
คุยกับเขาเนี่ย
นี่เลยนี่เลย
ญี่ปุ่นก่อนเลย
นะจากญี่ปุ่นนะ ข้าวปั้น
ซูชิ
รถยนต์
ซูปรา
มวยปั้ม
ซูโม่
กีฬาสี
ซูซา ซูซูซาซาปัตตะกาปัตตะกี
ปรบมือแฟนผมปรบมือ ไม่นิ่งไม่นิ่งแฟนผมนี่ภาษาเกาหลีต่อเลยกัน
เอาเกาหลีมุก
안녕
อันยอง
สวัสดี
안녕
รถไฟ
อันยาว
รถบรรทุก
อันใหญ่
ใหญ่แล้วอย่างพี่ล่ะน้อง
อันเล็ก
นานๆจะหลุดมาทีในมุกได้แบบนี้
ภาษาจีนก็มี
คุย
ชื่ออาหาร
เอายาตู้หู้ก็ตู้เย็นอะไรมาบ้างก็ได้
ชื่อของหนูล่ะคะ
เต้าหู้ค่ะ
ดีเขาไม่เน้นหา
ทำไมไม่เอาตัวนี้มาก่อนล่ะ
แต่ก็น่ารักนะมีรอยยิ้มมีความสดใสแต่ละคนแต่ละคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับอาจารย์
เอ๊ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวพี่ขอคุยกับน้องญี่ปุ่นมีมุ
มีมุค่ะ
มีมุอยู่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
อยู่กี่ปี
โตเกียว8 ปีค่ะ
อยู่โตเกียวเหรอโตเกียว8 ปี
ถ้าถามพี่ถามคนที่ตอนอยู่โตเกียวทำไส้อะไรบ้าง
ขนมโตเกียวเขาไม่ได้ขายอีเวนคนละอย่างกัน
เฮ้ยพี่อยู่มา9 ปีทำไมไม่เห็นน่ะ
ย้ายแล้ว
เฮ้ยย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
ย้ายไปที่ไหน
ย้ายที่โตยามา
ชื่อโตยามา
โตยามา
กี่ปี
3 ปี
3 ปีพี่อยู่4 ปีไม่เห็นนะ
ย้ายแล้ว
ญี่ปุ่นเล่นมุกใหญ่แล้ว โอ้โหซ้อมมุกไปด้วยดูข่าวไอ้บุ๋มไปด้วยงงเลยกันอาหารญี่ปุ่นมีอะไรกินน่ารักน่ารักแนะนำเมนูหน่อย
สุกิยากิ
สุกิยากิโอ้สุกี้โอ้แล้วมีอะไรจ๊ะ
อุด้ง
อูด้ง
อุด้งซีฟู้ดเหรอ
อูด้ง
อูด้งเส้น
พี่อยากกินอาหารญี่ปุ่นมากเลย
โอเคพี่มีแฟนไหม
พี่ไม่มีแฟนนะดิ
อ้าวแล้วพี่ตั๊กอ่ะ
โอ้ยบอกพูดอะไรงั้นน้องมันไม่รู้อย่าไปบอกมันสิมึงไม่ให้กูเจอขาวๆมึงเลยนี่ไงไม่มีจ้า
ทำไมไม่มี
ยังไม่อยากมีไม่เจอคนถูกใจอะสิแล้วมูเมีย
ไม่ใช่มูมีมีมู
มีมูมีมู
มีมู
มีมูมีแฟนยังอ่ะ
มียังไม่มีค่ะ
อ้าวมีมุกก็ไม่มีพี่หนุ่ยก็ไม่มี
โอเค
พี่ชวนไปไลฟ์สดเลย
ร้องเพลงเป็นไหมซิงซอง
นิดหน่อยค่ะน้องเพลงไทยได้
เอ้าหนูร้องเพลงไทยกราบหลวงพ่อเงินร้องหน่อยแล้ว
นี่ญี่ปุ่นให้มาร้องกราบหลวงพ่อเงิน
ก็เขาบอกร้องภาษาไทยได้ที่บ้านมีคาราโอเกะนะ
โอเคไป
เฮ้ยคาราโอเกะโอเคไปเลยเลย
เอาพาน้องไปร้องพาน้องมาร้องเพลงใช่ไหม
ร้องเพลง
แล้วเวลาพี่เมาเยอะอย่าไปทาแป้งขาวด้วยเดี๋ยวน้องก็ไม่ชอบ
จะได้ขาวคู่
เอาจาน
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรไปแล้ว
ผม
ไปร้องคาราโอเกะ
บ๊ายบายก่อนเลย
ไปกันนานปะเนี่ย
โอ้โห8 ชั่วโมงอะกูไลฟ์อะไม่ต้องห่วงหรอก
พี่ค่ะ
ครับ
ลงเหนือ
แจ๊คดูเอาเองเชิญครับน้อง
ล้างหนง ใช่
ก็ชอบกูไงไม่หันมาเลยวะ
แล้วโซ่เลย
เขาไม่ได้บอกให้มึงขยับหน่อยนะเมื่อกี้เขาบอกให้มึงหลบหน่อยคือเขาจะคุยกับกู
อะไรกันวะ
แจ๊คคุยมานอนพิงคุณนึกว่าศพพ่อ นั่งก็นั่งมันอย่างงี้ไปนั่งอย่างเงี้ย รู้คนตายรู้ศพพ่อเลย
ไม่ก็กูหลบไงจะเกิดกูหน้าไปเจอเนี่ยเดี๋ยวน้องเกิดมาชอบกูมึงอดเลย
อ๋อโอเค
พี่เสือ พี่เสือ
พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ด
พี่ชื่อพี่แจ๊ดไม่ใช่พี่เจ๋อ พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ด
มีอะไร
พี่แจ๊ด มีแฟนไหม
อ๋อไม่ได้ใช้เอกสารที่จะมีแฟ้มทำไมอ่ะ
ใช่ ถามมีแฟนไหม
มีแฟนไหมเหรอ
ใช่มีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
แฟนตายแล้วเล่นเอาวีมือเก่งเส้นประสาทแตกตายแล้ว
อ๋อแต่แล้วค่ะ
โสด
ฉันชอบพี่เจ๋อได้ไหม
ฉันชอบพี่แจ๊ดได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ใช่
ไม่มีปัญหา
น้องมีกระเป๋าอะไรไหมลูกมึงอย่าไปเยี่ยวใส่กระเป๋าน้องนะ มันชอบเยี่ยวใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เยี่ยวใส่กระเป๋า
นี่มึงไปบอกเขาเดี๋ยวข่าวกูว่าดังถึงจีนนะทีเนี้ย
เยี่ยวใส่กระเป๋า
พี่คิดจะพูดชัด
ใช่
นี่ก็รับข้อมูลเร็วแล้วกันรู้ไหมว่าอะไรคือเยี่ยวใส่กระเป๋า
ใช่
อะไรคือเยี่ยวใส่กระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อ พี่อะเยี่ยวใส่กระเป๋า ฉี่
ฉี่
ฉี่รู้จักฉี่ไหม
ใช่
ฉี่คือ
ฉี่คือ ใช่
ฉี่คืออะไร
ฉี่คือตู้หู้ฉี่คือตู้หู้
กูว่าพาขับรถไปคุยเรื่องเต้าหู้ทั้ง วันเต้าหู้มีหลายแบบในไทยอ่ะเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
ผัดเต้าหู้
ผัดเต้าหู้
เต้าหู้มีแบบหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เต้าหู้ เต้าหู้อันเท่านี้
ใหญ่มาก
ไป
มีแล้วมันก็คุยกันรู้เรื่องเว้ย
ไวจริงๆเด็กพวกนี้เนี่ย
ใคร
พี่ดุย
ลุงเนี่ยนะ อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูเองบอลดูเอง
อุ้ยผมดูพี่หลายจังหวัดเลย
แต่ดูอันนี้ดูอันนี้ ชื่ออะไรลูก
ชื่อฮาน่าค่ะ
ชื่อฮันน่า
ฮาน่ามีคำถามเกี่ยวกับยุงหนูจะถามว่ายุงไทยกับยุงเกาหลีต่างกันยังไง
ไม่เคยเห็นยุงเกาหลีนะแต่ยุงไทยมันมีหลายแบบยุงก้นป่อง
ก้นป่อง
ยุงลายยุงลายเคยเห็นไหม
ยุงอาดิดาสเหรอ
อ๋อข้างๆมันเป็นลายเส้นๆอาดิดาสอ๋อ
รู้
โอ้กูก็ไม่รู้ว่าอาดิดาสเขาเอาโลโก้ไปจากยุงลาย แล้วที่เกาหลีมียุงดุไหม
ยุงไม่ดุ
อ๋อยุงไม่ดุยุงมีกี่ขายุงเกาหลี
ไม่เคยนับปะ
อ้าวไม่เคยนับยุงเหรอ
ไปนับด้วยกันไหมล่ะ
แล้ว
ไปนับยุง อ๋อ
พี่หลุยเอาจริงๆนะผมบอกให้
นับที่ไหนลูก
หนูว่าเราไปที่บ้านหนูดีกว่าที่เกาหลีเลย
ที่เกาหลีเลย
พาไปดูยุงเกาหลี
ไปได้ยังไงที่หน้ากูไม่ผ่านพาสปอร์ต
ไม่ผ่านพาสปอร์ตไหนล่ะเวียดนามพี่เข้ามาแล้วไปเลย พี่หลุยบอกได้ยุงเนี่ยเวลาอะไรเอาหัวลงแล้วตูดอะไรตูด
ตูดโดง
ตูดโดง
หัวทิ่มแล้วตูดโดง
ของเราเป็นไง
ของเราเอาตูดลงเอาหัวชิ
คืออะไรหนอ
พี่หลุย
พี่หลุย
เอา
อะไร
เรื่องพี่หลุยจริงเหรอ
อาน่า
ไปลูกไปลูกไปแล้วเดี๋ยวยุงยิงหนี
พี่ตั๊กก็ไปรัสเซียพี่ฉี่ไม่ก็มาเลย
มึงแน่ๆต้องไปบอกกับน้องเนี่ยรัสเซียเนี่ยไม่มีใครเกินมึงหรอก
มีใครรักคุณจริงไหมแล้วทำยังไงอะฮะ
สุดท้าย
แล้วเป็นไงป่านนี้เอลซี่เป็นไง
ก็คงจะขึ้นเครื่องกลับไปแล้วละมั้ง
โทรไปสุวรรณภูมิดิผมคุยเอง
ได้เดี๋ยวลองคุยกับเมียดูง้อเมียดู
ถ้าไม่กลับเดี๋ยวผมไปตามให้เมียพวกเราเพื่อน
เมียกูแค่คนเดียว ยังรักกันอยู่ไหมครับเมียจ๋าพูดออกสื่อหน่อยครับ
โชว์เก่งไม่ใช่หรือ
อ้าวเช้านี้ไปโชว์อะไรอีกแล้ว เดี๋ยว เช้านี้โชว์ เอลซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอลซี่จ๋า
ค่ะ
วันนี้คุณตั๊กเขามีอะไรจะพูดกับเอลซี่เดี๋ยวขอให้เอลซี่ได้ฟังคำที่ออกจากใจเขา
สุดท้าย
นะครับก่อนที่คืนนี้เขาจะกลับดึก
กลับไม่ดึกไม่ดึก
ไม่เอาอ่ะเขาไม่มีอะไรดีๆจะพูดหรอพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างไอนะจะทำเพื่ออยู่และก็เพื่อลูก
ฮัลโหลฮัลโหลสัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ
สัญญาณมันดีอยู่
ฮัลโหล
ก็มาดิครับทั้งหมดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ